สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับกับรายการล้วงลึกดิวิชั่น 1 ในสัปดาห์นี้ครับก่อนที่การแข่งขันในศึกยามาฮ่าลีกวันจะกลับมาแข่งขันกันอีกครั้งในวันที่ 4 และ 5 ตุลาคมนี้ครับเราจะย้อนไปดูโอกาสครับของทีมในโซนตกชั้นกันบ้าง ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวกันสนุกเลยนะครับ แต่ว่าใครจะมีโปรแกรมที่จะต้องเจอกับทีมใดบ้างเราไปติดตามกันครับ เริ่มกันที่ทีมที่ร่อแร่เหลือเกินครับที่จะต้องตกชั้นไปในปีนี้สำหรับทีมขอนแก่น FC ในอดีตย้อนกลับไปเมื่อปี 2011 ครับขอนแก่น FC ทีมนี้เคยได้มีโอกาสโลดแล่นอยู่ในศึกไทยพรีเมียร์ลีกครับแต่ก็อยู่ได้เพียงฤดูกาลเดียวและต้องตกชั้นกลับมาสู่ยามาฮ่าลีกวัน และพวกเขาก็มีโอกาสที่จะต้องสิ้นสุดเส้นทางของศึกยามาฮ่าลีกวันครับหากในนัดที่เหลือพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้ทั้งหมด แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีโอกาสในการอยู่รอดจากการตกชั้นครับเพราะหากเกมที่เหลือพวกเขาเก็บ3คะแนนได้ทั้ง5นัดแล้วก็อะไรๆก็อาจจะเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันครับ แต่ว่าถ้าหากพวกเขาพลาดท่าขึ้นมา ตั๋วสู่ศึก AIS League ก็รอพวกเขาอยู่ โดยที่พวกเขาไม่อาจปฏิเสธมันได้เลยทีเดียวเลยครับ เรามาดูโปรแกรมที่เหลือของทีมขอนแก่น FC กันบ้างนะครับ โปรแกรมที่เหลือพวกเขาจะได้เล่นในบ้าน3นัดครับโดยจะเริ่มจากวันที่4ตุลาคมพบกับภูเก็ต FC ครับวันที่12ตุลาคมเล่นในบ้านพบกับ BBCU FC ครับก่อนที่18ตุลาคมออกไปเยือนขอนแก่น FC 25ตุลาคมครับเล่นในบ้านเจอกับนครปฐมยูไนเต็ดและวันที่1พฤศจิกายนครับพวกเขาจะต้องพบกับตราด FC เมื่อเทียบโปรแกรมแล้วก็ต้องถือว่าพวกเขาได้เปรียบครับในการพบกับทีมที่ไม่ได้เป็นทีมที่แข็งแกร่งมากนักครับหากแต่พวกเขาจะสามารถเก็บชัยชนะได้หรือไม่หากมองตามทฤษฎีแล้วครับ5เกมที่เหลือของขอนแก่นมีโอกาสเก็บได้ถึง15คะแนนครับแต่ว่าจะทำได้หรือเปล่าขึ้นอยู่กับคู่แข่งที่พวกเขาจะต้องพบเจอนั่นเองครับ เราย้อนไปดูเกมในเลกแรกครับซึ่งถือเป็นเกมสำคัญ1เกมนะครับนั่นก็คือขอนแก่น FC จะต้องเปิดบ้านเจอกับ BBCU FC ครับในเกมนี้ เกมในเลกแรกครับเล่นกันที่บ้านของ BBCU ท่ามกลางสภาพของขอนแก่นครับที่ร่อแร่เต็มทน
12 นัดมีแค่ 6 คะแนนครับ
หาชัยชนะได้ยากเหลือเกินครับและเกมนี้ก็เป็นหนึ่งเกมที่ขอนแก่น FC
จบ
ทำได้ไม่ดีเอาเสียเลยครับแม้ว่าจะได้กุนซืออย่างโค้ชเทเวศกมลศิลป์เข้ามาคุมทัพแล้วก็ตาม
ชาวขอนแก่น
เปิดเกมขึ้นมาครับ BBCU FC ทำเกมบุกอย่างหนักเลยครับพวกเขามีโอกาสที่จะได้ประตูอยู่ในหลายต่อหลายจังหวะครับ
จังหวะนี้เอาตัดได้
จนกระทั่งจังหวะนี้แหละครับเป็นโอกาสของขอนแก่นครับพวกเขาน่าจะได้ประตูครับมาติอัสเรซิโอยิงลูกนี้กระชอกก่อนที่จะยิงซ้ำออกไปเลยครับน่าเสียดายจริงๆครับการยิงซ้ำลูกนี้ของ ทางด้านของนากาทานิยูสุเกะ
บอลขึ้นมาผ่านไม้วัตสัน
จากนั้นขอนแก่น FC เองก็ต้องมา ลุ้นประตูแล้วก็ต้องมาเสียจังหวะนี้แหละครับการหม่งลูกนี้เข้าไปครับของ โออิโบจูเลียสครับ
ของ BBCU
เป็นสุไลมานคูลิบาลีนะครับในจังหวะนี้
ที่4ในรอบ
โอลาฟวัตสันครับกระชากบอลขึ้นมาก่อนที่
โอ้โหถึงตัว
จะเป็นสุไลมานคูลิบาลีครับดีกรีนักเตะยอดเยี่ยมของศึกยามาฮ่าลีกวันเดือน
ของ BBCU
กันยายนปีที่แล้วแหละครับ หม่งเข้าไป
เร็วเลยครับจังหวะนี้
หลังจากนั้น BBCU FC ก็มาได้อีกหนึ่งประตูครับจังหวะการทำเกมจังหวะนี้ครับและโอลาฟวัตสันยิงไกลเลยครับ ทำให้ BBCU ออกนำทีมอย่างขอนแก่นไป2-0
เลยครับปิยวัฒน์อินทรพิน เกิดจากการเสียบอลตรงกลางสนาม
หมดสิทธิ์เลยครับที่นายทวารของขอนแก่นจะรับไว้ได้
สวยงามครับโอลาฟวัตสัน
เข้าซ้ายนะครับก่อนที่จะยิงลูกนี้เข้าไป
มีชาครับ ทะลุขึ้นมา
BBCU เองก็ยังทำเกมบุกตลอดทั้งเกมนะครับและพวกเขาก็มาได้ประตูปิดท้ายเลยครับจากการยิงของโอลาฟวัตสันครับ
ประตูต่อศูนย์
ส่งผลให้เกมนี้ครับ
เหลือเกินครับ
เป็น BBCU FC ครับที่
3 ประตูต่อ
เอาชนะขอนแก่น FC ไป3-0
ไปเสาไกลครับ
ดังนั้นครับเกมในวันที่พวกเขาจะต้องพบกับ BBCU ในบ้านของตัวเองครับจึงต้องเป็นเกมที่ไม่เพียงแค่ล้างแค้นเท่านั้นครับ
ยิงได้เลย
แต่ชัยชนะครั้งนี้อาจจะหมายถึงการชี้ชะตาว่าพวกเขาจะต้อง
สุวัฒน์วงศ์สุวรรณ
ตกชั้นหรือไม่ตกชั้นในปีนี้เลยก็ว่าได้ครับสำหรับทีม The T-Rex ขอนแก่น FC เราไปกันที่ทีมถัดมาครับก็คือพิษณุโลก TSYFC ครับ ในเลกแรกพวกเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับทั้งที่ไม่ได้เล่นในรังเหย้าของตัวเองแม้แต่นัดเดียวครับ ในช่วงผลงานดีช่วงนั้นครับเป็นรอยเตอร์โมเรราครับกุนซือชาวบราซิลที่คุมทัพขุนพลนเรศวรแล้วก็เคยพาทีมพิษณุโลกไปถึงอันดับที่ 5 แต่จนถึงตอนนี้ครับร่องรอยแห่งความสำเร็จจางหายไปแล้วครับพวกเขากลายสถานะมาเป็นทีมที่ต้องลุ้นจากการหนีตกชั้นแทนครับและดูจากสถานการณ์ที่เหลือแล้วก็รอแร่เต็มทนครับด้วยฟอร์มการเล่น และสภาพปัญหาภายในทีมครับ แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกุนซือมาหลายต่อหลายคนครับแต่ก็ไม่มีใครที่สามารถอยู่กับทีมพิษณุโลกได้ยาวครับ ก่อนที่โค้ชจับสุรชัยจิระสิริโชตินั้นจะเป็นคำตอบสุดท้ายของพิษณุโลกในปีนี้แต่ว่าจะเป็นคำตอบที่ทำให้พิษณุโลก TSY หนีตกชั้นได้หรือไม่ นั่นเป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ครับ โปรแกรมที่เหลือของพิษณุโลก TSYFC ครับเริ่มจากวันที่ 5 ตุลาคมครับเปิดบ้านพบกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ด 11 ตุลาคมครับเจองานเบาในการไปเยือนศรีราชาบ้านบึง 18 ตุลาคมครับ เปิดบ้านพบกับอ่างทอง FC ครับ วันที่ 25 ตุลาคมครับบุกไปเยือนยาสูบศุลกากรและวันที่ 1 พฤศจิกายนครับพบกับพัทยายูไนเต็ด เมื่อเทียบโปรแกรมแล้วก็ไม่ถือว่าหนักมากนักนะครับ และสำหรับเกมสำคัญครับที่พิษณุโลกจะต้องพบเจอเกิดขึ้นต่อไปในวันที่ 5 ตุลาคมครับและนี่คือผลการแข่งขันในเลกแรกครับ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดร้อยเอ็ดครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับพบกับทีมขุนพลนเรศวร เกมนี้ครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่พิษณุโลก TSYFC ครับทำได้ไม่ดีในเลกแรกและก็ต้องมาชี้วัดกับร้อยเอ็ดครับตั้งแต่วันเปิด การแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเลยครับจังหวะนี้ร้อยเอ็ดได้ลุ้นก่อนนะครับการโหม่งของรณชัยพงษ์พุทธา หลังจากนั้นครับร้อยเอ็ดก็มาได้ประตูเลยครับจากการชาร์จจังหวะนี้ครับของธงชัยรัชชัย เป็นประตูให้ร้อยเอ็ดนำ1-0นะครับ เป็นประตูในช่วงท้ายเกมด้วยนะครับและพิษณุโลกครับต้องมาเหลือผู้เล่น10คนครับในจังหวัดนี้ครับ ยอดจันทวงศ์ครับไปทำฟาวล์ ก็เป็นใบเหลืองที่2นะครับแล้วเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามหลังจากนั้นครับมีอีก1ใบแดงครับสำหรับพิษณุโลกก็คืออัครเดชสถานทุงนะครับ จังหวะนี้มาโดนใบแดงไปนะครับ จบเกมเป็นร้อยเอ็ดที่เอาชนะพิษณุโลกไป1-0ครับซึ่งพิษณุโลก TSYFC ก็ต้องรอวันล้างแค้นเลยครับในการแข่งขัน ส่วนอีกหนึ่งเกมครับที่สำคัญสำหรับพิษณุโลกที่จะต้องเปิดบ้านพบกับอ่างทองครับเราจะย้อนมาดูเกมในเลกแรกของพิษณุโลกในการพบเจอกับทีมนักรบรวงทองครับ เกมนี้นับเป็นอีกหนึ่งเกมที่พิษณุโลกได้รับคำชื่นชมนะครับว่าเป็นเกมที่ดีที่สุดในฤดูกาลนี้เลยก็ว่าได้ครับ เกมนี้อ่างทองขึ้นนำไปก่อนเลยครับ ในจังหวะการยิงจังหวะนี้เลยครับขึ้นนำไป1-0ครับ การยิงของราอูล แกสตัน กอนซาเลสแต่ว่าพิษณุโลกครับก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆครับพวกเขามาได้ประตูตีเสมอจากโอกาสการเข้าชาร์จของยอดจันทวงศ์ ชาร์จเข้าไปอย่างสวยงามครับ จากนั้นครับกลับมาครึ่งหลังอ่างทอง ทำได้ดีกว่าครับแล้วก็ลูกนี้เคลียร์กันไม่ดีครับปล่อยให้วิลเลียมมาโก้ครับหลุดเข้าไปทำประตูง่ายๆเลยครับ ทีมเจ้าบ้านในวันนั้นขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น2-1แต่พิษณุโลกครับก็มาได้ประตูไล่มาเป็น 2-2 ครับจากสุปกรณ์นาคน้อยเปิดมาให้กับยอดจันทวงศ์ครับลูกนี้ และอ่างทองครับก็มาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งเลยครับ ปั่นจังหวะนี้ของคำแพงไสยวุฒิครับ โอ้โหสวยงามมากจริงๆครับจังหวะการปั่นเฉียบขาดครับ เกมทำท่าว่าจะจบลงด้วยชัยชนะของอ่างทองแล้วแต่นาทีสุดท้ายเลยครับยอดจันทวงศ์ครับอาศัยมุมนี้เลยครับมงเข้าไป ตีเสมอให้กับพิษณุโลก TSYFC เป็น3-3ครับ เวลานี้นี่ถอดเสื้อโดนคาดโทษไม่สนใจแล้วนะครับ ก่อนที่จะจบเกมในวันนั้นครับเสมอกันไป3-3ซึ่งต้องมาลุ้นว่าพิษณุโลกจะมีเซอร์ไพรส์อีกหรือไม่ครับในเกมเลกที่2นี้ กลับเข้าสู่เบรกที่2ครับ เบรกนี้นะครับเราจะมาดูกันครับ สำหรับทีมที่ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นครับและ1ทีมทีมนั้นก็คือนครปฐมยูไนเต็ดนั่นเองครับที่ผ่านมานะครับนครปฐมยูไนเต็ดนะครับ เป็นทีมที่ไม่น่าเชื่อครับว่าจะลงมาลุ้นหนีตกชั้นครับทั้งที่เป็นทีมที่มีการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารรวมไปถึงมีการสนับสนุนจากแฟนฟุตบอลที่ดีครับ แต่ว่าหลังจากนี้ครับพวกเขาก็ยังคงต้องพยายามต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้นครปฐม ไป ยังคงนะครับอยู่ในศึกยามาฮ่าลีกวันต่อไปอีกครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาดูโปรแกรมของนครปฐมในช่วง 5 นัดหลังจากนี้นะครับพวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับยาสูบศุลกากรครับ แล้วก็จะมีโปรแกรมบุกไปเยือนบางกอก FC ครับเปิดบ้านเจอกับ BBCU FC รวมไปถึงการบุกไปเยือนขอนแก่น FC และสุดท้ายครับซึ่งน่าจะเป็นเกมที่ไม่ยากครับสำหรับนครปฐมยูไนเต็ดที่จะต้องเล่นในบ้านเจอกับศรีราชาบ้านบึง FC ครับ ดังนั้น4นัดต่อจากนี้ไปครับพวกเขาคงจะต้องพยายามอย่างเต็มที่ครับขณะที่นัดสุดท้ายก็ดูไม่น่าจะมีปัญหาอะไร โดยรวมแล้วนะครับนครปฐมยูไนเต็ดพวกเขาต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับใน4เกมแรก ก่อนที่จะพบกับศรีราชานะครับ แต่หากทำไม่ได้ครับก็ยังคงจะมีโอกาสอยู่เช่นกัน พวกเขายังมีโปรแกรมหนักที่จะต้องบุกไปเยือนทีมที่กำลังลุ้นเลื่อนชั้นอย่างนครปฐมยูไนเต็ดด้วยนะครับซึ่งนับเป็นเกมสำคัญ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพวกเขาต้องผ่านเกมกับ BBCU ครับที่พวกเขาจะได้เล่นในบ้านไปให้ได้ครับ นี่คือ1แมตช์สำคัญนะครับที่ในเลกที่2นี้ครับนครปฐมจะพลาดไม่ได้ เราย้อนมาดูเกมในเลกแรกกันครับที่นครปฐมยูไนเต็ด บุกมาเยือน BBCU FC ครับที่บ้านของ BBCU ที่สนามกีฬาเทศบาลนครนนทบุรี เกมนี้เปิดฉากขึ้นมาครับเป็นนครปฐมยูไนเต็ดครับได้โอกาสลุ้นก่อนครับเลสลี่แอเจครับยิงลูกนี้ไปติดเซฟของนายทวาร BBCU สกอร์ในครึ่งแรกนะครับยัง0-0หลังจากนั้นครับบูกันยองลากบอลลูกนี้เข้าไปยิงผ่านมือของนายทวาร BBCU เข้าไปครับ ให้นครปฐมยูไนเต็ดครับออกนำ BBCU เจ้าบ้านในวันนั้นไปก่อนที่1-0แต่ว่าก็ขึ้นนำได้ไม่นานครับเพราะว่า BBCU FC เองก็มาได้ประตูตีเสมอครับจังหวะการเปิดของโออิโบจูเลียสที่ดูเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่นายทวารของนครปฐมกะจังหวะพลาดนะครับ ก่อนที่จะจบเกมครับเสมอกันไป1-1เรามาที่อีกหนึ่งทีมครับที่ยังคงต้องลุ้นหนีตกชั้นนั่นก็คือตราด FC ครับ ทีมช้างขาวเจ้าเกาะทีมนี้ครับเลื่อนชั้นขึ้นมาจากศึก AIS League ในฤดูกาล 2013 นะครับและในปีที่แล้วครับพวกเขาก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลแรกบนลีกพระรองครับหลังจากที่พวกเขานั้นจบอันดับที่ 6 ของตารางได้สำเร็จแต่กับปีนี้ครับผลงานกลับไม่สม่ำเสมอแม้ว่าในระยะหลังครับพวกเขาจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมขึ้นมาก็ตามภายใต้การคุมทัพของโค้ชกฤษสิงห์ปรีชา แต่อย่างไรก็ตามครับโปรแกรมในนัดที่เหลือของทีมตราด FC นั้นก็ไม่ใช่งานง่ายแม้แต่นัดเดียวครับ เนื่องจากพวกเขานั้นจะต้องเจอกับทีมในระดับที่ใกล้เคียงกันครับรวมไปถึงทีมลุ้นที่จะขึ้นชั้นนะครับนั่นจึงทำให้โอกาสของตราดนั้น ก็ต้องอยู่ที่วันและเวลาของการแข่งขันครับว่าพวกเขาจะทำได้มากน้อยขนาดไหน เรามาดูโปรแกรมของตราด FC ในระยะเวลาที่เหลืออยู่ 5 นัดนะครับเริ่มจากวันที่ 5 ตุลาคมครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของกระบี่ FC วันที่ 12 ตุลาคมครับบุกไปเยือนยาสูบศุลกากร 18 ตุลาคมครับเจอกับบางกอก FC ในบ้านของตัวเองครับ 25 ตุลาคมบุกไปเยือนศรีราชาบ้านบึงครับและวันที่ 1 ตุลาคมปิดท้ายฤดูกาลด้วยการเปิดบ้านเจอกับขอนแก่น FC ครับ ถือว่าค่อนข้างหนักไม่ใช่เล่นครับในโปรแกรมอีก 5 นัดที่เหลือครับ เรามาเริ่มจากเกมสำคัญที่ตราด FC จะต้องเก็บชัยชนะให้ได้ครับในเกมที่พวกเขาจะเปิดบ้านเจอกับกระบี่ FC เราจะย้อนไปดูเกมการแข่งขันในเลกแรกกันนะครับ คู่นี้ทำการแข่งขันไปในวันที่ 4 มิถุนายนนะครับ กระบี่ FC ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของตราด FC ณ ห้วงเวลานั้นตราด FC เองก็ผลงานสะดุดนะครับ กุนซือที่คุมทัพตอนนั้นเป็นโค้ชเตี้ยครับสุภชัยศรีราชัยจังหวะนี้กระบี่นำก่อนครับอย่างรวดเร็วจากกฤษณะต่ายวันครับได้บอลหลุดเข้าไปแล้วก็ยิงผ่านมือของนายทวารทีมตราดในวันนั้นครับก็คือชัยพรอุตตมรัตน์ หลังจากนั้นครับตราด FC เองก็ทำเกมบุกนะครับโดยเฉพาะในครึ่งเวลาหลังครับที่พวกเขา เรียกได้ว่าพับสนามบุกทีเดียวครับแต่ว่าก็ไม่มีโอกาสนะครับโดยเฉพาะจังหวะนี้ครับยิงไปเข้ามือ และโอกาสอีกครั้งของกระบี่ครับจากการยิงของเอริวันโดโอลิเวราแต่ว่ายังเข้ามือของนายทวารของทีมตราดครับ จบเกมนะครับกระบี่ FC ในวันนั้นเฉือนตราด FC ไป1-0ครับ นี่คืออีกหนึ่งเกมนะครับซึ่งก็คือเกมสุดท้ายของฤดูกาลครับตราด FC จะต้องพบกับขอนแก่น FC ครับ ซึ่งเชื่อเหลือเกินว่าผลงานของตราดนั้นอาจจะต้องมีการชี้วัดกันจนถึงนัดสุดท้ายครับดังนั้นแมตช์นี้จึงเป็นแมตช์ที่สำคัญ เกมนี้ตลอดเกมการแข่งขันครับเป็นขอนแก่น FC ครับที่แม้ว่าผลงานจะทำได้ไม่ดีแต่ก็เหนือกว่านะครับ ได้ประตูนำไปก่อนครับจากจุดโทษของจุนกิโยโกโนะ หลังจากนั้นประตูนี้เลยครับของจุนกิโยโกโนะคนเดิมครับทำให้ขอนแก่นนำ2-0รวมถึงเกมนี้ครับมีผู้เล่นของตราด FC ครับที่โดนใบเหลืองที่2เป็นใบแดงไปด้วยนะครับ นั่นก็คือลาบี้ครับ แม้ตราดจะยิงคืนได้1ประตูแต่ก็ไม่ทันการนะครับดังนั้นเกมนี้ในการพบกันเลกที่2จึงเป็นเกมสำคัญครับ
โยนให้รัฐพล
กลับเข้าสู่ในเบรกที่3ครับของล้วงลึกดิวิชั่น 1 สำหรับเบรกนี้ครับมีอีกหนึ่งทีมที่
เองลูกนี้เอ้าเรียบร้อยเลยครับ 1-1
กลายสภาพมาเป็นทีมลุ้นหนีตกชั้นแบบไม่น่าเชื่อครับ
ไม่โดนครับ
สำหรับทีมอย่างภูเก็ต FC ครับทั้งที่เลกแรกนะครับ ยังต้องลุ้นเลื่อนชั้นอยู่เลยนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับทีมโรนินแดนใต้ แต่พวกเขาก็พยายามทำผลงานอย่างเต็มที่เลยครับ และก็มีการปรับจูนทีมครับด้วยการดึงเอารอยเตอร์โมเรราเข้ามา ก่อนที่จะพักเบรกให้กับการแข่งขันเอเชียนเกมครับภูเก็ต FC ก็เพิ่งปลดล็อกชัยชนะเหนือทีมอย่างตราด FC ไป1-0ครับ ซึ่งก็ต้องดูว่าพวกเขาจะรักษาผลงานเช่นนี้ไว้ได้หรือไม่ กับโปรแกรมที่เหลืออยู่ของภูเก็ต FC 5 นัดครับพวกเขาจะพลาดอีกไม่ได้แล้วนะครับซึ่ง 5 นัดหลังจากนี้ประกอบไปด้วยการบุกไปเยือนขอนแก่น FC ครับในวันที่ 4 ตุลาคม กลับมาเปิดบ้านพบกับราชนาวีครับวันที่ 12 ตุลาคม บุกไปเยือนร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับวันที่ 18 ตุลาคม เปิดบ้านเจอกับอยุธยา FC ในวันที่ 25 ตุลาคม และปิดท้ายฤดูกาลครับกับการบุกไปเยือนกัฟสระบุรี FC ครับในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ ในเวลาที่เหลือภูเก็ต FC นั้นเรียกได้ว่าต้องแข่งขันเกมนอกบ้านถึง3แมตช์ด้วยกันครับ ซึ่งเกมนอกบ้านนั้นเป็นสิ่งที่ภูเก็ต FC ทำได้ไม่ดีเอาเสียเลยครับในระยะเวลาช่วงหลังมานี้ครับ สิ่งที่ภูเก็ตต้องเน้นมากขึ้นนะครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์และความแน่นอนในเกมนะครับ และเราจะย้อนไปดูการแข่งขันของภูเก็ต FC ในนัดสำคัญของเลกแรกนะครับที่จะส่งผลกระทบมาสู่เลกที่2ครับ เริ่มจากเกมนี้ครับที่จะต้องบุกไปเยือนร้อยเอ็ดยูไนเต็ดนะครับ นี่คือเกมแรกในเลกแรกที่ทั้งคู่พบกันครับภูเก็ต FC เปิดบ้านเจอกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ด การพบกันของคู่นี้ที่บ้านของร้อยเอ็ดในวันที่18ตุลาคมนะครับถือว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เกมในวันนั้นครับเปิดเกมมาได้ไม่นานนะครับ ภูเก็ต FC ก็ออกนำไปก่อน1-0เลยครับ จังหวะนี้นะครับ ยิงไกลทีเดียวนะครับ และหลังจากนั้นครับก็มีลูกที่2จนได้ครับ เป็นเนฟาบิโน่ครับที่ตามซ้ำจังหวะนี้ ออกนำเป็น2-0นะครับ แล้วก็เป็นสกอร์ที่เกิดขึ้นครับในครึ่งเวลาแรก จากนั้นนะครับในครึ่งเวลาหลังนะครับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดมาได้ลูกโทษที่จุดโทษครับ และก็สุดท้ายเลยครับเป็นบิยอนดาริลโรเบิร์ตครับแข้งตัวเก่งที่ยิงลูกนี้ไม่พลาด ไล่มาเป็น2-1แต่ก็ไล่ไม่ทันเลยครับ เกมในวันนั้นภูเก็ตเก็บชัยชนะได้ก่อนครับและอีกหนึ่งเกมนะครับที่จะเป็นนัดสุดท้ายของฤดูกาลนี้ครับ นี่คือเกมสุดมันของเลกแรกเกมหนึ่งเลยนะครับภูเก็ต FC ครับเปิดบ้านเจอกับกัฟสระบุรี FC ครับ มีประตูเกิดขึ้นในเกมถึง9ประตูด้วยกัน เปิดเกมขึ้นมาเป็นกัฟสระบุรีครับออกนำไปก่อนเลยครับ จากพีรวิทย์นะครับแล้วก็มาได้ประตูที่2ครับสำหรับกัฟสระบุรีในวันนั้น จากนิติพงษ์เสลานนท์ และนี่คือประตูตีไข่แตกของภูเก็ตครับการยิงของวสันต์นาทสันครับดาวยิงตัวเก่ง กับสระบุรีนำอีกครั้งหนึ่งครับลูกนี้สุริการฉิมจีนครับหม่งเข้าไป จบครึ่งแรกเป็นกัฟสระบุรีครับออกนำ3-1กลับมาครึ่งหลังครับภูเก็ต FC เดินเกมรุกอย่างหนักนะครับและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จครับจังหวะการยิงของคริสเตียนอเล็กซ์ และก็มาอีกหนึ่งประตูครับจากคนเดิมเลยครับ คราวนี้เนี่ยส่งให้เพื่อนอย่างอีแบร์เอนริเก้ครับยิงเข้าไป และภูเก็ตมาพลิกขึ้นนำครับจังหวะโถมเข้าโหม่งของเนฟาบิโน่ครับ จังหวะการเปิดของคริสเตียนอเล็กซ์นี่ก็น่าจะใกล้เคียงกับการเป็นประตูไปแล้วนะครับ แล้วก็มาได้ประตูตีเสมอครับสำหรับภูเก็ต FC เมื่อสักครู่นี้ ก่อนที่นาทีสุดท้ายของเกมครับกลายเป็นว่า แอนโทนีสตีเฟนครับเป็นฮีโร่ครับให้กับสระบุรีบุกมาเฉือนชนะ 5-4 ส่วนทีมอื่นๆนะครับอีก3ทีมที่ยังคงอยู่ในโซนตกชั้นครับอย่างพัทยายูไนเต็ดครับ ยาสูบศุลกากรรวมไปถึง101ยูไนเต็ดในอันดับที่12 11และอันดับที่10นั้นก็ไม่สามารถที่จะพลาดได้เช่นเดียวกันครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพวกเขาพลาดครับทีมในโซนท้ายตารางก็ยังคงรอที่จะแซงพวกเขาอยู่และพร้อมที่จะถีบพวกเขาลงไปอยู่ในโซนตกชั้นทันทีครับ และนี่คือโปรแกรมการแข่งขันที่เหลืออยู่ของทั้ง3ทีมครับ เริ่มจากของพัทยายูไนเต็ดนะครับวันที่4ตุลาคมครับบุกไปเยือนนครราชสีมามาสด้า12ตุลาคมเจอกับกัฟสระบุรี FC ครับ18ตุลาคมบุกไปเยือนราชนาวี25ตุลาคมพบกับร้อยเอ็ดยูไนเต็ดและบุกไปเยือนพิษณุโลก TSY ครับวันที่1พฤศจิกายน นับว่าโปรแกรมของพัทยาหนักมากๆนะครับโดยเฉพาะกับ3แมตช์ที่จะต้องพบกับ ทีมในโซนลุ้นเลื่อนชั้นครับที่ก็ไม่มีใครยอมใครกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียว ส่วนโปรแกรมของยาสูบศุลกากรครับวันที่5ตุลาคมจะบุกไปเยือนนครปฐมยูไนเต็ดครับ12ตุลาคมเจอกับตราด FC ครับ18ตุลาคมบุกไปเยือนกัฟสระบุรี FC 25ตุลาคมครับ เปิดบ้านเจอกับพิษณุโลก TSY FC ก่อนที่จะปิดฤดูกาลด้วยการบุกไปเยือนอยุธยา FC ครับโปรแกรมถือว่าไม่หนักมากนะครับ เพราะฉะนั้นโอกาสในการลุ้นหนีตกชั้นของยาสูบศุลกากรหากไม่พลาดเองน่าจะไม่มีปัญหาครับ และสุดท้ายกับโปรแกรมของร้อยเอ็ดยูไนเต็ดครับที่จะต้องเล่นในบ้านเพียงแค่2นัดเท่านั้นครับโปรแกรมที่เหลือครับบุกไปเยือนพิษณุโลก TSY FC วันที่5ตุลาคมครับ11ตุลาคมบุกไปเยือนอยุธยา FC ครับ18ตุลาคมครับเล่นในบ้านเจอกับภูเก็ต FC 25ตุลาคมบุกไปเยือนพัทยายูไนเต็ดและสุดท้ายครับวันที่1พฤศจิกายนครับเล่นในบ้านเจอกับอ่างทอง FC หากไม่พลาดเองร้อยเอ็ดยูไนเต็ดน่าจะทำได้ครับ ทั้งหมดนี้ครับคือไฮไลท์การแข่งขันนะครับและการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับทีมที่ลุ้นหนีตกชั้นครับของการแข่งขันไดอาม่าลีกวันในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับ ในสัปดาห์หน้าครับอย่าลืมกลับมาติดตามลุ้นกับไฮไลท์การแข่งขันนะครับและดูกันว่าทีมใดจะเก็บชัยชนะกันได้บ้างครับวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ